รถของคุณไม้เนี่ยคือมันมีกระจกแตก
ใช่ค่ะ
คุณไม้ตอนไลฟ์สดเนี่ยคุณไม้ก็เลยบอกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะต้องให้ตำรวจรับผิดชอบแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูว่ามันเกิดอะไรเพราะมีการบันทึกเอาไว้หมด ขณะเดียวกันตอนนี้เหลือแต่มวลชนแล้วนะฮะกำลังจะเดินทางกลับนี่ฮะ เอาขอพักแป๊บหนึ่งฮะ 3:49 น.กับค่ำคืนนี้ของการชุมนุมเดี๋ยวกลับมาครับ
เพราะวันนี้คืออนาคตของสิทธิพิเศษเหนือใคร บนเครือข่าย AIS 5G อันดับหนึ่ง The future is yours.
ทุกคนพร้อมไหม
พร้อม พร้อมอยู่แล้ว
พร้อมมาก พร้อมเจ้า
พร้อม พร้อมกับลอง คุณล่ะพร้อมออกมาช่วยกันหรือยังให้บรรยากาศที่คิดถึงกลับมา
พร้อมค่ะ
ออกไปช่วยเมืองไทยออกไปเที่ยวเมืองไทยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
The Pizza Company 1 แถม 1 ส่งพิซซ่าซึ้งๆไปให้กันถึง 22 พฤศจิกายนนี้เบอร์เดิมนะ 11 12
ชาวทิเบตเชื่อมั่นในถังเช่า
ชาวเกาหลีเชื่อมั่นในโสม
ถังเช่าดี
โสมเกาหลีดี
จัดทั้งคู่เลยครับใหม่สกอตรังนกแท้ถังเช่าโสมเกาหลี3คุณประโยชน์จากถังเช่าโสมเกาหลีและรังนกแท้สีเหลืองทองครบ3แบบนี้ที่ติ๊กดื่มทุกวัน
Oasis เจลหอมสู่บรรยากาศผ่อนคลาย
สบายจริง
แถมยังไล่ยุงได้ Oasis มาถึงไทยแล้ว
ติ๋ม น้อยอ่ะ
นู่นไง
อร่อยมีระดับกับกาแฟ Coffee 21 จาก Nature Gift
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินแก้ท้องอืดแก้ปวดท้องแก้ท้องเสียยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก
มีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิดเฮโมวิตโกยาบำรุงร่างกายกล่องสีทองวันละเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
New Norm of High.
Yamaha Grand Filano Hybrid ใหม่ ชีวิตมีคลาส smart แบบ Hybrid
ถูกจริงประหยัดจริงที่บิ๊กซี มรกตน้ำมันปาล์มถูกจริง 33 บาทน่องติดสะโพกไก่ถูกจริงกิโลกรัมละ 42 บาท และข้าวซอยนมถั่วเหลือง UHT ถูกจริง 47 บาท ถึง 18 ตุลาคมนี้ที่บิ๊กซี
ตื่นมาดื่มแลคตาซอยพร้อมอร่อยทันที รถติด ดื่มแลคตาซอยพร้อมอร่อยทันที ติดงาน ดื่มแลคตาซอยพร้อมอร่อยทันที ติดแฟน ดื่มแลคตาซอยพร้อมขวดใหม่ อร่อยพร้อมประโยชน์ ดื่มแลคตาซอยพร้อมอร่อยทันที
ทั้งร้อน ทั้งกลิ่น
ต้องฟาดทั้งคู่ ใหม่ Laurier Natural Cool ฟาดร้อนด้วย Wonder Cool 0.1 ฟาดกลิ่นด้วย Natural Essence ไม่อับชื้น เย็นสะอาด ฟาดให้หมด
บ้านและสวนแฟร์ 2020 เพราะบ้านและสวนเริ่มต้นจากที่นี่ ที่มีความรักของทุกคนมารวมกัน ส่วนนี้ที่ทำให้ทุกคนยิ้มได้ เปิดบ้านแห่งความสุขพร้อมต้อนรับคุณอีกครั้ง บ้านและสวนแฟร์ 2020 วันที่ 30 ตุลาคมถึง 8 พฤศจิกายนนี้ Impact เมืองทองธานี
วันนี้งานยังเดือด งั้นคืนนี้เบาๆวะล่ะ เบาจริงอะ จริง กินเบาๆ เต้นเบาๆ กลับบ้านเบาๆ
วันนี้มีความสุขมากครับ
กลับบ้านปลอดภัยนะครับ เต็มๆเลย จริงเหรอ จริง
อ้าวเบาๆก็เบาไม่มีอะไร ชาวลีโอ วันนี้รวมกันเบาๆล่ะ
รวมกันมันกว่าโซดาลีโอ
เข้ามาเข้ามาแล้วหยิบฮาริโบโกแบร์ที่ชอบ
ฮาริโบโกแบร์สีแดง
หมายถึงความรัก มีคนรักคุณแม่มากเลย
ฮาริโบโกแบร์อร่อยเขียวนุ่มกลิ่นผลไม้ นมคาร์เนชั่น UHT มีแคลเซียมสูง และโอเมก้า 369 โตขึ้นก็ทำอะไรได้มากขึ้น คาร์เนชั่น UHT แค่ 10 บาท ลองเลย
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด ช่วยดูแลสุขภาพเหงือก และป้องกันฟันผุได้ดี
ครับ ช่วยลดคราบหินปูนและคราบอื่นๆของฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
Let's go เครื่องดื่มเรดดี้มีส่วนผสมของกาเฟอีนและโกจิเบอรี่ก้าวต่อไปดื่มเรดดี้
งานเพียบฉันเครียด
ใหม่ Attack Sunny Kiss สูตร 3D ช่วยยับยั้งกลิ่นกวนใจระหว่างวัน หอ สุข เปลี่ยนทุกความรู้สึก นี่แหละสวรรค์ของคนซักผ้า Attack Sunny Kiss Series ใหม่เพื่อความสุขของทุกคน
ดีลแรงแซงทุกอุปสรรคมิตซูบิชิไทรทันตัวเตี้ยหน้าใหม่ ดาวเริ่มต้นเพียง 25,300 บาท หรือผ่อนเริ่มต้น 3,080 บาท ถึง 31 ตุลาคมนี้
เดอะพิซซ่าคอมพานี1แถม 1 ส่งพิซซ่าซึ้งๆ ไปให้กันถึง 22 พฤศจิกายนนี้เบอร์เดิมนะ 11 12
สนับสนุนโดยแว็กซี่ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนังเป็นที่นิยมแพร่หลาย เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชิน เมทิโคบอลมีตัวยามีโคบาลามิน รักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ นาทริปแบล็กชายแชมพูปิดผมขาว รับรองโดยช่างผมไทย แชมป์ผมโลก
กลับมาครับผู้ชมฮะหลังจากที่คุณไม้ระยองโดนควบคุมตัวไปที่ตชดเนี่ยนะครับผู้ชมฮะที่ปทุมธานีล่าสุดเมื่อกี้ตอนพักโฆษณาปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้นนะที่โรงพักสน.หัวหมากเนี่ยนะฮะให้คุณผู้ชมดูวินาทีที่กลุ่มมวลชนเองเนี่ยนะฮะมีการไปล้อมรถเจ้าหน้าที่ตำรวจอันนี้คือตอน
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ